สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราสองคนจะมา
สวัสดีค่ะ วันเวอร์
react เพลงของหวัง Wanglinkai ก็คือเสียวกุ่ยนั่นแหละ
ใช่ก็คือหนึ่งในสมาชิกของ ไนน์ เปอร์เซ็นต์
ยาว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 
ก็คือเอาจริงๆก็คือเราอะตอนที่น้องเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะพอหลังจากจบวงเนาะแล้วก็เป็นแบบนักร้องเดี่ยวแล้วอะไรเงี้ยเราเคยดูแค่เพลงแรกของน้องหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ดูอีกเลยแล้วคราวนี้เราเรียกว่าเพื่อนเนี่ยก็คือไปดูเพลงมาใช่ไหม
เดียว ใช่เพลงเพลงนานเลยแล้วคือหมายถึงว่าเปิดอะไรสักอย่างอะแล้วก็ได้ยินเหมือนเป็นคลิปที่คนใน TikTok มีคนเออถ่าย TikTok อะแหละ
โอเค
แล้วมีคนก็เหมือนแบบอัดคลิปที่น้องเขาร้องเพลงบนคอนเสิร์ตอะชื่อเพลงว่าอะไรอะไร Love Me Da Vinci หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ Don't Love Me Da Vinci เออแล้วฉันแบบเฮ้ยเสียงดีมากเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็มาเปิดเจอว่าอ๋อน้องเพิ่งมีเพลงใหม่ออกมา
เพื่อนก็เลยบอกว่า
ใช่
มาทำกันมาทำกัน <laughs> อะไรอย่างงี้
เออเอาเป็นว่าเรามาดูเพลงใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูอีกเพลงหนึ่งเธอยังไม่เคยฟังไง
โอเค ไม่ได้ฟังอีกเลย
ป่ะอ่ะเพลงไหนอ่ะ
ฉันรู้สึกว่าทำ เอ็ม วี ดีหมายถึงว่าดู
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูยิ่งใหญ่อ่ะภาพสวย
จริงความทะเลโอ้
โอ้นี่ถ่ายเมืองไทยปะไม่ใช่
ไม่ใช่จีนแหละฉันชอบเสียงเขามากฉันเป็นคนชอบผู้ชายเสียงโทนเนี้ยแบบเสียงน้องเขาเป็นโทน
แต่น้องเป็นคนแรปแรปโหดอยู่นะในความรู้สึกเราตอนที่เราเคยเห็นน้องไอ้นี่ในรายการ
ใช่ไหม ในรายการใช่ปะโฟเพลงคือแบบอุ้ยดีอ่ะน้องจอดตรงนี้เหรอ
ไอ้เต้าน่ารัก
ทำไมนะไม่อ่อนโยนฉันชอบอ่ะทำ เอ็ม วี ดีว่ะ
อืม
ชอบความเปลี่ยนสีของ เอ็ม วี ด้วย
โทนสีใช่ไหม
เออต้องไปตามหาความหมายเพลงอืม
รูปหล่อมาก
โห หล่อมากเมื่อกี้คือดีมากอะคือน้องอะขาวขาวมากๆอยู่แล้วอะ
แล้วพอเป็นไอ้นี่เนาะ
เจอแดดอะก็คือขาวมากฉันว่าเพลงเนี้ยจะกลับมาฟังได้อีกสำหรับฉันเพราะฉันฉันชอบโฟดนตรี
มัน มันเรื่อยๆไม่หนักเกินไม่อะไร
เออ สามารถโยกได้ทำงานก็คือตื่นได้นิดหน่อย โตแล้วเนาะ
จริง แต่ตอนอยู่ในรายการก็จะมีความแบบเท่กว่านี้อีกนิดนึง เท่ด้วยอาจจะด้วยทรงผม
อืม
เออ
อันนี้สีผมเลยปะ
อันนี้ก็จะดูมีความโตขึ้น
อืม
อะไรอย่างนี้
อ๋อ น้องยื่นมือมา
ยุ่งกับลูกฉัน
น้องไงน้อง แต่ทำ เอ็ม วี ดีจริงมีความฟุ้งๆหน่อย
เออ
เพลงมันต้องเศร้าปะวะเพลงมันน่าจะเศร้าอ่ะ
เราชอบสี น่าจะนิดนึง
แต่เด็กมันโตเร็วเนาะเดี๋ยวนี้
อะไรรักฉันมาสักอย่าง ไอวอ รู้แค่นี้
ไม่ภาษาอังกฤษฉัน ไม่ได้เลย
ได้ได้ฉันได้แค่ตรงนั้นแล้วแถบข้างหน้าไม่รู้เลยนะว่าคืออะไร
อะไรสักอย่างไอวอ
เออ
หนีหรือเปล่า
ไม่ใช่
ดูดูดูลูกเขายื่นมือมาแล้วน่ะ
กูต้องไปใช่ปะกูต้องตามน้องไปใช่ไหม
เออ แต่เพลงเพอจริง น้องเขาร้องเพลงเพอเนอะแบบ แรปดีด้วยอ่ะ
เหมือนเป็นคนร้องได้แรปได้อย่างนี้
เฮ้ยดีว่ะ เออเออเออไม่ผิดหวังจริงๆที่ฉันตามมา ตามมาจากเพลงเก่าด้วยนะ Don't Call Me สิชื่อเพลงว่า Don't Call Me Da Vinci ก็คือปีสองพันสิบเก้าทุกคน
อ่ะแต่ก็มาลองฟังดูเพราะว่าอย่างเราเนี้ยเราก็ไม่ได้ฟังก็คือพอ <laughs> หลังจากเพลงแรกที่เคยดูตอนของน้องไปเราก็ก็คือตามน้องในทวิตนะหมายถึงว่าบ้านบ้านบ้านที่เปิดไอ้เนี้ยคอยอัปเดตอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็เหมือนแบบเราก็ไม่ได้แบบไปเข้ากดเข้าไปฟังเพลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออก็ไม่ค่อยได้แบบเออกูไม่สนใจแหละ ขอโทษ ไม่สนใจเอง
เออมาลองฟังนี่ก็ถ้าไปเจอก็คือแบบไม่เอะเออแต่ว่า
เออ
เพลงมันเป็นสไตล์ที่เราชอบไง
แต่ถ้าตอนที่แบบในเปอร์เซ็นต์อะอ่ะไม่นับสี่คนอะเราก็จะชอบน้องเพราะเรารู้สึกว่าคนนี้แม่งมีของ
别叫我达芬奇，
ตั้งแต่ตอนที่น้องแข่ง
让我唱首 melody，
ต้อง
没有
เขาทำเอ็ม
รอดู
วี
太多的问题，要不要和我
ใช่ เนี่ยฉันเจอท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยคือตกชั้นเลยอะ
L G。
มันเป็นสไตล์ที่เธอชอบ
嗯，你我的落单，我说你靠右，承认我有点腼腆，却又争强好斗，忧郁动摘除，想要某种联系，装作漫不经心的我，一切都照旧。
อืมชอบมาก แต่ เอ็ม วี อะดีจริง
如果我是达芬奇，你就是蒙娜丽莎，以 five star 的微笑帮我疏通想法，我承认想法有一点香吧。
น้องผมสีนี้ก็หล่อนะ
你说你要用彩虹色来帮我洗刷。But I'm a bad boy，只是有点复杂，喜欢上你的味道，甚至你的虎牙。But I'm a
สีไหนก็หล่อ
Boy 已经不想再说，下一步抓住机会，那就和你拍拖。到底应该要怎样才能靠近？想要带你去 shopping，在月光下我抓紧了你。
คือฉันอะชอบเพลงนี้มากแล้วฉันก็ฟังทุกวันหลังจากที่ฉันพบอะ
样我都答应了你
อืม
ก็คือหลอนแล้วตอนเนี้ยแต่ก็ฟังอยู่
让我唱首 melody，没有太多的问题，要不要和我
ฉันแปลได้คำเดียวจริงๆเลยเมอยู่
叫我达芬
เมอยู่
不是也不
ฉันแปลคำอื่นไม่ได้เลยอะ
睡觉打游戏，你是我的小猫咪。OK，早上起床就要打开你的朋友圈，连空气都变得新鲜。爱答不理的自作多情，
แต่แต่ว่าช่วงปีก่อนอะช่วงตอนนู้นอะเขาก็จะฮิตอย่างเงี้ยเนาะทำ เอ็ม วี อะไรแบบเนี้ย
จำไม่ได้ละเนี่ยจำไม่ได้ว่าหมายถึงว่าลักษณะการทำ เอ็ม วี อะไร
น่าจะใช่นานอยู่นะสองพันสิบเก้าอะ
ใช่ก็อืมนานอะ
เพลงออกมานานแล้วฉันเพิ่งเคยได้ยิน
นี่ฉันแอบคิดนะไม่ใช่ว่าอีเพลงแรกที่ฉันเคยฟังก็คือเพลงนี้แล้วก็คือจะตลกมากเลยนะไม่แต่ถ้าเราจำอะไรไม่ได้แต่จำได้ว่าเคยชวนเขาไปดูอยู่แต่ว่าแบบก็คือจำไม่ได้ว่าเพลงนั้นมันเป็นยังไง
เพลงนี้เปล่า
อะไรเงี้ยไม่รู้แต่ก็ไม่ได้คุ้นนะหมายถึงว่าก็ไม่ได้คุ้นไม่ได้เอะอะไรแต่แค่แอบกลัวว่าไม่ใช่มันคือเพลงไอ้นี่วะมันจะฮามาก
ใช่หรือเปล่า เพราะมันก็จำไม่ได้ไงมันนานแล้ว
เออ
没有太多的问题，要不要和我在一起？ Oh baby girl，别叫我达芬奇，不是也不用多甜蜜，吃饭
ก็ดูจะเป็นเพลงแบบว่าจีบสาวอย่างเงี้ยหรอ
你是我的小猫咪
เอาจริงๆป่ะจำคำแปลไม่ได้ละ
就这样
ไม่ไงเห็น เอ็ม วี แบบมีผู้หญิงร้องวาดรูปอะไรเงี้ยก็เลยแอบคิดในใจว่าอาจจะแบบไอ้นี่นิดนึงถ้าเทียบกับเพลงเมื่อกี้ที่อาจจะเป็นเพลงแบบว่าเศร้าเลยอะไรเงี้ยหรือเปล่า
อืมแต่ถ้าจะไม่ผิดก็อาจจะจีบแหละเพราะว่ามาว่าเหมือนคำแปลว่าเหมือนจะอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าให้เธอเป็นเหมือนไอ้โมนาลิซาที่ต้องคู่กับใครสักคนอะใครวาดรูปโมนาลิซาก็ไม่รู้นะจำไม่ได้
ละมันไปเราจำไม่ได้เหมือนกัน
แต่คือเพลงเนี้ยฟังได้เรื่อยๆจริงๆสำหรับเรา
ใช่ใช่
กับเพลงเมื่อกี้ที่ไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
feel เพลงมันดี
อืม
แบบไม่หนักไปแล้วก็ไม่เบาจนแบบทำให้เรารู้สึกไอ้นี่ฟังได้ฟัง
ใช่ คือเพลงล่าสุดมันจะแบบ flow มันแบบเบาๆไปเลยอะเนาะ
อันนู้นจะเบากว่าอันนี้หน่อย่
ใช
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเบาจนแบบ
โยกไม่ได้อะไม่ใช่เบาแบบโยกไม่ได้คือคือโยกได้แต่ก็ไม่ได้หนักมากอยู่กลาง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 ๆค่อยมาทางบอกเอ๊ะ
อีหยังวะ
เอ้ยแต่ฉันชอบเป็นสไตล์เพลงที่ฉันชอบ
เข้าใจอ่ะก็คือเพื่อนอ่ะ
มากมากมาก
ชอบแล้วล่ะ <laughs> คือชอบเสี่ยวกุยแล้วนั่นแหละ
เพราะว่าฉัน คือฉันน่ะชอบเพลงเขามากหมายถึงว่าฉันชอบโทนเสียงเขา
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออฉันชอบผู้ชายโทนเสียงแบบนี้ไม่ว่าจะเพลง
ผู้ชายที่แรปเลย
เออ
แบบใส่แรปหน่อยเพื่อนจะชอบ
ใช้เสียงมันจะออกแหบๆหน่อยมันรู้สึกมันมีเสน่ห์เว้ย <laughs> ไม่ว่าแต่ละคนที่ชอบมันจะเป็นโทนนี้ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
เข้าใจได้
เออทำไมวะ ทำไมวะ
เอาเราก็คงมักจะแพ้อะไรเดิมๆตลอดแหละ เอ
เนาะ
อ อ่ะ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของหนุ่มนะคะ หนุ่มเสี่ยวกุย
เนยเสียวกุย
จะพูดหนุ่มๆก็คือมีหนุ่มเดียวด้วยนะ ไม่ได้
น้องเสียวกุยของเรา
เออ ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็ลองไปฟังดู คือเพลงก็ดีเนาะ แล้วคือภาพ เอ็ม วี ก็สวยด้วย ทำ เอ็ม วี ออกมาได้ดี
ใช่ใช่เพลงเพราะมาก
นะคะ ใช่
ฟังทุกวัน
เอาละค่ะ วันนี้ <laughs> มีคนไม่ไหววะ ปิดหมีแล้ว <laughs> โอเค วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย